สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดชุมพรกันนะคะ นี่คือป่าโกงกางภายในวัดท่าตะโกท่าน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอพรไหว้พระจักรพรรดิข้างบนกันนะคะ ระหว่างทาง ก็จะเป็นป่าโกงกาง ข้างล่างก็จะมีน้ำมีปลานะคะ ระหว่างทางก็มีจุดชมวิวด้วยนะคะ ชั้นนี้ก็ถึงพระจักรพรรดิแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปขอพรพระจักรพรรดิกันนะคะ พระจักรพรรดิเป็นสีเงินนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้คือยอดบนสุดเลยนะคะ สามารถชมวิวออกไปข้างนอกได้รอบทิศเลย